อันนี้เป็นเก็บตกจากวันที่คุณเขาถ่ายหกฉากครับจานวันนั้นนะทุกคน แม่ตุ๊กกี้เพิ่งลงไว้ แล้วตอนเช้าคุณเขาเดินทางไปอังกฤษแล้วนะทุกคน ไปทำงานของช้างนะ เพื่อนโอก็ไปด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเบลขอบสนามพูดนะว่าไปทำอะไรกันบ้าง
แชมเปี้ยนคัพ 2023 เขาจะมีภารกิจไปเปิดประสบการณ์ฟุตบอลที่อังกฤษไม่ว่าจะเป็นการไปดูฟุตบอลแมตช์ใหญ่
เฮ้ย
นะโห
แมตช์ไหนอะแมนยูเอเวอร์ตัน เฮ้ย
ตอนนั้นเขาเรียกว่าแมตช์ธรรมดาเลยทีมท้ายตารางเจอกัน
อ๋อไม่ใหญ่เหรอ เฮ้ยแรงอะนะ
เออ โดนตัดแต้มมาจากเมื่อแมนยูไปโดนด้วย
อีกทีมนึงอีกทีมนึงตัดแต้มทีมนึงตัดใจ
เออ ตัดใจ
เออ
ไม่เราไปดูนี่เลยบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกชิงจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับลิเวอร์พูลรวมไปถึงการเดินทางไปที่สนามของเลสเตอร์ซิตี้เราจะไปดูการซ้อมของทีมเลสเตอร์ซิตี้กัน รวมไปถึงสนามซ้อมที่ดีที่สุดของอังกฤษ
เฮ้ย
นี้เราไม่ได้เดินทางคนเดียวครับ ผมมีเบลขอบสนาม เรามีอาจารย์หลา เรามีพี่สเตฟาน เรามีมาริโอเรามีพี่นิกกี้
อุ้ย อุ้ย โอ้โหจัดเต็ม
เรามีโกบอยด้วย
จัดเต็ม